ทางเทศบาลนครยะลาเขามีการขับเคลื่อนเกี่ยวกับเรื่องของขยะนะคะ
ครับ
มีการนำขยะมารีไซเคิลค่ะ สำนักสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมค่ะ ก็ได้ร่วมกันกับชุมชนหน้าศูนย์แม่และเด็กเขตเทศบาลนครยะลานะคะ จัดธนาคารขยะขึ้นค่ะ เพื่อเป็นการเดินหน้าขับเคลื่อนธนาคารขยะ เอ็ม โอ ไอ Waste Bank Week นะคะ มหาดไทยปักธงประกาศความสำเร็จหนึ่งองค์การบริหารส่วนท้องถิ่น หนึ่งธนาคารขยะ เพื่อเป็นการส่งเสริมให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะคะ จัดระบบการจัดการแล้วก็กำจัดขยะมูลฝอยอย่างมีประสิทธิภาพ ตามแนวทางที่มีการกำหนดในประกาศกระทรวงมหาดไทย เรื่องการจัดการขยะมูลฝอยพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ โดยการนำแนวคิดระบบเศรษฐกิจหมุนเวียนค่ะ มาใช้ในการจัดการสิ่งปฏิกูล แล้วก็มูลฝอยภายใต้หลักการ สาม อาร์ นะคะ ก็คือการใช้ใช้น้อย ใช้ซ้ำ นำกลับมาใช้ใหม่ แล้วก็รณรงค์สร้างความรู้ความเข้าใจ รวมไปถึงสร้างจิตสำนึกให้กับประชาชนได้มีส่วนร่วมในการลดปริมาณขยะ แล้วก็คัดแยกขยะที่สามารถนำไปรีไซเคิลไปจำหน่าย เพื่อให้มีรายได้กลับคืนสู่ชุมชนค่ะ
ซึ่งทางด้านของนายอนุชิต กาญจนนุชิตนะครับรองนายกเทศมนตรีนครยะลาก็ได้กล่าวเปิดกิจกรรมร่วมกับคณะผู้บริหารเทศบาลนะครับแล้วก็มีประชาชนคนในชุมชนนะครับได้นำขยะขวดพลาสติกครับทั้งขวดน้ำดื่มแล้วก็ขยะต่างๆนะครับมาลงทะเบียนรับสมุดฝากธนาคารขยะรีไซเคิลนะครับแล้วก็ชั่งกิโลเพื่อที่จะแลกไข่ไก่นะครับก็ให้ความพี่น้องประชาชนก็ให้ความสนใจเป็นอย่างดีเลยทีเดียวครับ